สวัสดีครับ พบกับผมแซมตอสามเหลี่ยมนะครับ วันนี้ พามาดูตอเปอร์เรสเกียนะครับ ที่ปลูกแซมกับตอสามเหลี่ยมนะครับผม ตอเปอร์เรสเกีย เราเอามาจากบุรีรัมย์ ว่าจะเอามากราฟ แต่เราไม่มีดิน <laughs> สำหรับที่จะปลูกให้ตอมันอวบๆก่อนนะครับนี่นะครับ ตอนเอามา สาม สองสามวันแล้วยังไม่ได้ปลูกเลยใบเขาก็จะเหี่ยวนะครับ เหี่ยว แล้วทีนี้ก็กราฟดูสามหน่อ สามต้น ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ แล้วทีนี้เราก็ยังไม่มีดิน ก็เลย ทำยังไงดี ก็เลย อ่ะ มีพื้นที่ว่าง ตามซอกซอยตามกระถางเนี่ยครับ ผมก็เลย เอามาปักซะนะครับ ผลปรากฏว่า น้องเขาก็ติดดีนะ ติดดีนะครับ สภาพแวดล้อมตรงนี้เป็นระเบียงแล้วก็ แดดจัดเลยนะครับ หลังคาเนี่ย แดดส่องลงมาจัดผมก็เลยทำการปลูกไว้แล้วก็ หันหลัง ใส่กำแพงนะครับ ให้ตอเขาบังแดด ให้เป็นพังพังแดดไปด้วยนะครับ ผลปรากฏว่ามัน ก็โอเคนะ เขาก็อยู่ได้นะ ขอให้มีพื้นที่นิดๆหน่อยๆเขาก็อยู่ได้ แต่ตอพวกนี้โดนแดด เขาก็เลยผิวซีดหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเขาโดนน้ำฝนโดนอะไร แล้วก็บรรยากาศ ไม่ร้อนเกินไปเขาก็จะกลับมา กลับมาสีนวลสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไร ส่วนเนี่ยเราก็ชำไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามีดินแล้วเราก็จะย้ายเขาไป ย้ายเขาไปอีกทีนะครับ เนี่ยวันนี้ก็พามาดู แต่พาไปดูอีก ที่หนึ่งนะครับ ว่าเราเอาไปทำยังไงกับเขา ผมปลูกที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่อันนี้ก็เป็นนกน้อยนะครับ นกน้อยนำโชคสีชมพูสวยๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่เป็นพื้นที่ระเบียงจริงๆเลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นอีก กิ่งหนึ่งนะครับผม อันเนี้ยเรามีสแลนกั้นไว้ มีสแลนกั้นไว้อย่างดีเลย แต่ผมสังเกตว่า ตอฝั่งนู้นที่โดนแดดกับตอฝั่งนี้ที่โดน โดนสแลนกั้นโดนร่มกั้นนะครับ ผมจับดูใบแล้วนะครับ มีความแตกต่างกัน คือ ต้นที่อยู่ในร่มที่โดนสแลนกั้นแดดพรางแสงไว้เนี่ยนะครับ เขาจะไม่ค่อยตึง เหมือนกับว่ายังมีความแบบ นิ่มๆที่โดนแดดเผาอ่ะ เออ จะสรุปว่า หน่อที่โดนแดดโดยตรงอ่ะที่ปลูกไว้หลัง ที่แรกที่เราพาไปดูอ่ะหลังตอสามเหลี่ยมนะครับใบเขาจะตึงกว่าการเจริญเติบโตจะดีกว่า สังเกตดูตรงใบเนี่ยครับ เห็นไหมใบเขาจะเหี่ยว ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะครับถ้าดูถ้าเราปลูกในร่มอืม เอออย่างนี้แหละทฤษฎีกับการลงมือปฏิบัติธรรมมัน <laughs> กับการลงมือปฏิบัติ ธรรมเออใช่เนาะ ไม่ใช่ธรรมะนะก็คือปฏิบัติ การทำงานอ่ะเออ มัน มันทำให้เรารู้เรื่องจริงๆนะครับมันไม่ใช่ทฤษฎีจากการบอกเล่า อันนี้ก็คือความรู้จริงๆเลยนะครับ ถ้าเราปลูกกลางแดดนะครับ มันจะมีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าเอออันนี้อันนี้ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับผมอืม อ่าถ้าใครจะปลูกกิ่งนะครับมีพื้นที่นิดๆหน่อยๆก็สามารถแซมได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ปลูกกลางแดดกันไปเลยนะ เขาจะมีความแข็งแรงกว่านะครับผมถ้าใครไม่มั่นใจก็พรางแสงหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม โอเควันนี้ก็พามาดูนะครับ กิ่งของปาเลสเกียที่แซมพื้นที่ว่างๆนิดๆหน่อยๆที่ระเบียงนะครับ เราสามารถปลูกได้ทุกที่เลยนะครับผม โอเควันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์กันมา ผมรู้ก็จะตอบผมไม่รู้ก็จะไปหาข้อมูลมาให้ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มีบอลมาด้วยนะครับ โอเคลาไปก่อนนะบ๊ายบาย เจอกันใหม่กับผมแซมตอสามเหลี่ยม